สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ บังเอิญเนี่ยนะครับ นั่งทำงาน นั่งทำงานแล้วก็อ่านข่าวนะไปเจอข่าวข่าวหนึ่งนะครับ ซึ่งข่าวนี้เป็นข่าวในหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ เมื่อสักสองวันที่แล้วนะเออเป็นข่าวเกี่ยวกับแวดวงอสังหาริมทรัพย์นะครับเขาพาดหัวข้อข่าวเลยบอกว่าภาคอสังหาท้อไปต่อไม่ได้ แบงค์ไม่ปล่อยกู้กำลังซื้อลดลงนะนะหลายคนที่ฟังและหลายคนที่มีความความฝันความหวังที่อยากจะทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ผมบอกเลยว่า คลิปนี้ของผมที่จะเอาข่าวมาเล่าให้ฟังเนี่ยรวมถึง ผมจะออกแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกไปเนี่ยนะครับต้องบอกว่า ผมจะทำเนื้อหานี้ออกไปเพื่อสร้างความ เขาเรียกว่า ให้คุณเลิกความหวังที่จะทำอสังหา เอางี้แล้วกันเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยผมเองก็รู้จักพรรคพวกเพื่อนฝูงที่อยู่ในแวดวงอสังหานะครับแล้วก็รวมถึงน้องๆที่รู้จักกัน เอ่อเป็นโค้ชสอนอสังหาด้วยนะครับแต่ต้องบอกว่า มันไปไม่ได้จริงๆแล้วอสังหาผมบอกเลยมันไปไม่ได้แล้วจริงๆนะจากอะไรก็ตามเนี่ยเอาง่ายๆเลยตอนนี้จากความรู้สึกผมนะ ที่ผมรู้สึกว่า มันไปไม่ได้แล้วคือตอนนี้คือหนึ่ง ผมรู้สึกว่าบริษัทหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยนะ พฤกษา พฤกษาปีนี้เนี่ยผมไม่เห็นการเปิดตัวโครงการใหม่ๆของเขาเลยนะหรือใครเคยเห็นก็ก็คอมเมนต์มาได้แต่ผมเองยังไม่เห็นเลยนะผมรู้สึกว่าอสังหามันเป็นอะไรที่ตอนนี้คือมันเขาเรียกว่ามัน มีปัญหาจริงๆนะจริงๆมันมีปัญหาจากคนซื้อนะครับถามว่ามีคนต้องการซื้อบ้านอยู่ไหมยังมีอยู่เรื่อยๆแต่ว่า ธนาคารไม่ปล่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าใครที่อยากทำอสังหาอยากสร้างบ้านขายอยากอะไรก็ตามนะครับมาฟัง ช่องผมนิดนึงนะครับฟัง คลิปนี้ไว้นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นตัวทำลายความฝันตัวทำลายความหวังตัวทำลาย passion ของคุณก็ได้นะ หลายคนอาจจะ บอกว่าไม่อยากฟังเพราะว่าผมยังไงผมก็จะทำอ้าวไม่เป็นไรอยากทำก็ทำไปแต่ผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะผมจะเอาเนื้อหาสาระข่าววันนี้ของทางเศรษฐกิจเนี่ย มาแปลเป็นช็อตๆให้ฟังว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจนะฮะ ขออนุญาตอ่านไป ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับแล้วก็สอดแทรกคอมเมนต์ของผมเข้าไปนะเขาบอกว่าภาคอสังหาท้อไปต่อไม่ได้ แบงค์ไม่ปล่อยกู้นะครับหลังกำลังซื้อตลาดลดลง ยอมรับหนี้เสียกลุ่ม Gen Y หายไปเยอะ ผู้ประกอบการรายใหญ่รอด รายเล็กถึงทางตันนะครับ อ่ะเขาบอกว่าตอนนี้นะภาคอสังหากำลังเผชิญกับวิกฤตนะ กำลังซื้อหดหายโดยเฉพาะนะครับในราคาบ้านราคาต่ำกว่าสามล้านบาทนะยอดปฏิเสธสินเชื่อเพิ่มขึ้นนะจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเจ็ดสิบ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ฟังดีๆนะโดยเฉพาะบ้านราคาต่ำกว่าสามล้านบาทผมถามเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายที่อยากทำอสังหาตอนนี้ค่าของพวกคุณเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสามล้าน นะครับเพราะว่าถ้าคุณเป็นเขาเรียกว่า บริษัท no name อ่ะคุณจะขาย ห้าหก ล้านอ่ะเป็นผมผมก็ไม่ซื้อนะ เออแต่ถ้าเกิดสามล้านบวกลบอันเนี้ยอ่ามันจะเป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของพวกคุณมากกว่าแต่ทีเนี้ยตอนนี้ไอ้บ้านราคาต่ำกว่าสามล้านเนี่ยมีปัญหา ยอดปฏิเสธสินเชื่อมันเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเยอะมากเลยนะเยอะมากจริงๆแต่ก่อนเนี่ย developer เนี่ยไม่ไม่พูดกันนะว่าโอ๊ยปฏิเสธสินเชื่อไม่เยอะมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ นะไปไม่รอดแล้ว บอกเลยว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับบ้านราคาต่ำกว่าสามล้านกู้ไม่ผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนบ้านราคา สามถึงห้า ล้านเนี่ยนะจากเดิมเนี่ยนะครับที่ไม่ผ่านกันแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ไม่ผ่านกันประมาณครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กลุ่มบ้านราคามากกว่าห้าล้านเนี่ย จากเดิมเนี่ยนะครับไม่ผ่านกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กู้ไม่ผ่านกันประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่านะครับโดยเฉลี่ยทั่วไปเนี่ยบ้านจะสามล้านบวกลบหรืออะไรก็ตามโดยเฉลี่ยเนี่ยครึ่งครึ่งที่กู้ไม่ผ่าน อ่านะครึ่งครึ่งที่กู้ไม่ผ่าน ทีนี้ในข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณพรนฤทธิ์เนี่ยนะนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยนะเขาบอกว่าการปฏิเสธสินเชื่อที่สูงขึ้นในช่วงนี้เป็นผลมาจากมาตรการ responsible lending ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ โดยเมื่อขายไม่ออก ก็จะเป็นต้องนำบ้านมากลับขายใหม่ โดยก็จะโดนปฏิเสธสินเชื่อซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะคือแกก็คงพูดแบบเขาเรียกว่า เบื่อขายไม่ออกขายใหม่มามากู้ใหม่กู้ใหม่ก็กู้ไม่ผ่านอีกก็ขายอีกก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ คุณพรณฤทธิ์บอกว่าผู้ประกอบการอสังหาบางรายเนี่ยปรับตัวนะครับก็เลยตั้งบริษัทลูกเพื่อมาปล่อยสินเชื่อให้กับลูกค้าของตัวเองนะครับ บางรายก็มีการออกหุ้นกู้ นะแต่ผู้ที่ยังสามารถประคองสถานการณ์ไปต่อได้คือบริษัทมหาชน ที่เป็นรายใหญ่ในตลาดเท่านั้น ส่วนรายย่อยถือว่าเป็นปัญหาพอสมควร อ่ะเดี๋ยวลองดูตรงนี้นะอ่า ขออภัยนะ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยสบายคันจมูกนิดนึง ดูตรงนี้นะเขาบอกว่าบริษัทมีการปรับตัวคือการตั้งบริษัทลูกเพื่อปล่อยสินเชื่อให้กับลูกค้าของตัวเอง ผมบอกเลยครับว่าถ้ามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยอสังหาริมทรัพย์หรือ developer เนี่ยต้องมาปล่อยสินเชื่อให้กับลูกค้าที่มาซื้อบ้านของตัวเองคุณเลิกทำอสังหาเหอะ แปลว่าอะไรฮะแปลว่าคุณไม่ใช่ทำอสังหาแล้ว นะถ้าทำอสังหาคือคุณต้องซื้อพัฒนาสร้างขายจบ developer มีมี cycle แค่นั้น ไม่ใช่มาต้องมานั่งปั้นบริษัทลูกเพื่อมาปั้นลูกค้ามาซื้อตัดแล้วตัวเองก็ต้องไปรับภาระผ่อนคือมันไม่ใช่อสังหาแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ developer แล้วอ่ะถ้าคิดแบบนี้ผมบอกเลยมันไม่ใช่ developer นะ นะครับ อันนี้ผมต้องบอกว่านี่ถึงจุดที่บริษัทอสังหาริมทรัพย์ต้องตั้งบริษัทลูกขึ้นมาเพื่อปล่อยสินเชื่อให้กับลูกค้าที่มาซื้อทรัพย์ของตัวเองแล้วอันนี้มันไม่ใช่ละนะ <coughs> คุณพรนฤทธิ์บอกว่าเมื่ออสังหาโอนไม่ได้ นะครับผู้ประกอบการไปขอสินเชื่อกับธนาคาร เพื่อทำโปรเจกต์ใหม่ธนาคารก็ไม่ให้ เพราะเขารู้ว่าตลาดกำลังมีปัญหาโดยเฉพาะอสังหาที่ราคาต่ำกว่าสามล้านบาทเกิดผลกระทบเป็นลูกโซ่นะ งงไหม ขายได้กู้ไม่ผ่านก็แปลว่าขายไม่ได้ขายได้กู้ไม่ผ่านโอนไม่ได้ก็คือขายไม่ได้ปิดโครงการไม่ได้ แต่ดันจะไปขอโปรเจกต์ใหม่ แบงก์ก็ไม่ให้เพราะของเก่ายังขายไม่ได้เลย แบงก์จะให้ทำไมแล้วคำถามก็คือเอ้าก็ในเมื่อมึงขายไม่ยังไม่ได้แล้วมึงจะไปขึ้นโปรเจกต์ใหม่ทำไมวะ นะผมจะบอกให้ว่าเขาจะขึ้นโปรเจกต์ใหม่ทำไมเพราะว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หรือ developer เนี่ยตัวตัวผมเองเนี่ยผมเคยอยู่ผมบอกเลย มันต้องทำไปเรื่อยๆฮะมันเป็นเหมือนงูกินหางไปเรื่อยๆนะโปรเจกต์นี้ยังไม่จบขึ้นโปรเจกต์ใหม่กู้เงินแบงค์ได้วงเงินมาหมุนหมุนไปหมุนมาขึ้นโปรเจกต์ใหม่ได้วงเงินกู้แบงค์หมุนไปหมุนมาอยู่แบบเนี้ย จะเป็นลักษณะงูกินหาง ตราบใดที่เขายังกู้ได้เรื่อยๆ developer จะไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าตราบใดที่ developer กู้ไม่ได้แล้ว เมื่อนั้นแหละครับความชิบหายบรรลัยจะมานะตอนนี้เริ่มแล้ว เริ่มแล้วเพราะว่าโอนก็โอนไม่ได้หนี้เก่าก็ยังไม่ใช้จะขึ้นโปรเจกต์ใหม่ แบงก์ก็ไม่ให้กู้อ่ะนะนี่ตอนตอนนี้เริ่มจะเป็นอย่างนี้แล้วนะ นะอ่ะคุณพรนฤทธิ์แกบอกว่าขณะเดียวกันเนี่ยยอดหนี้เสียในกลุ่ม Gen Y เนี่ย ก็สะท้อนถึงกำลังซื้อในกลุ่มที่เป็นปัญหา รายได้ไม่พอรายจ่ายกำลังซื้อน้อย ภาวะเศรษฐกิจเติบโตช้าผู้ประกอบการหลายรายจึงหันไปทำตลาดตลาดบน ขายบ้านราคาแพง นะครับในขณะที่บางรายจับกลุ่มชาวต่างชาติทำให้ปัจจุบันอสังหาในกลุ่มนี้เริ่มมีมากกว่าความต้องการแล้ว ขายรายย่อยขายได้โอนไม่ได้เพราะว่ามีปัญหากู้ไม่ผ่านนะครับ บ้านต่ำกว่าสามล้านคนมีเงินเดือนต่ำกว่า ห้าหมื่น กู้ไม่ค่อยจะผ่านเพราะนั้น developer ก็ ไปมุ่งมั่นที่บ้านราคาแพงๆ ตอนนี้บ้านราคาแพงๆบ้านขายต่างชาติคอนโดขายต่างชาติเริ่มมีการ over supply แล้วนะนี่พูดเองนะคุณพรนฤทธิ์พูดเองนะ นะครับ ต่อมาบอกว่าการที่รัฐบาลยังไม่มีมาตรการกระตุ้นอะไรอะไรออกมาเลยเนี่ยประกอบกับงบประมาณที่ล่าช้าผมว่ารัฐบาลน่าจะกระตุ้นออกมาแล้วนะ นะค่าโอนค่าภาษีอ่ะที่ลดลงอ่ะไม่ไม่ค่าโอนภาษีค่าโอนอย่างเดียวค่าภาษีไม่เกี่ยวค่าโอนค่าจดจำนองนะ ตอนนี้งบประมาณจ่ายล่าช้านะการส่งออกที่มีปัญหานะค่าเงินบาทก็แข็งนะวันนี้นะรู้สึกจะสามสิบห้าบาทนะวันนี้ ทำให้กลุ่มที่อยู่ได้คือภาคการท่องเที่ยวและโรงแรมเท่านั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยกำลังซื้อกำลังเข้าสู่ช่วงหน้าฝน นะครับทุกอย่างก็คือชะลอตัวหมด นะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับคุณพรฤทธิ์บอกว่าแบงค์เข้มงวดมาก นะการจะกู้เนี่ยนะแบงค์ดูถึงบริษัทของลูกค้าที่มาขอสินเชื่อ ดูเชิงลึก หากงบการเงินของบริษัทนายจ้างติดลบอย่างมีนัยสำคัญ ก็อาจจะทำให้กู้ไม่ผ่านและมีประวัติการเปิดดูเครดิตไปแล้วอ่ะโอเค ผมอธิบายอย่างนี้คุณพรฤทธิ์แกบอกว่าคนที่จะมากู้เนี่ยกู้ไม่ผ่านเพราะว่า ไปเป็นลูกจ้างบริษัท นะแบงค์แทนที่จะดูไอ้คนกู้อย่างเดียวต้องไปดูเจ้า นายจ้างคือไปทำงานบริษัทอะไรไปดูงบการเงินของบริษัทนั้นด้วย ซึ่งจริงๆตรงนี้มันมีมานานแล้วครับ ผมบอกเลยครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับถ้าคุณไม่ได้ทำงานบริษัทมหาชนนะ อย่างลูกน้องผมทำงานอยู่บริษัทกลางๆอย่างบริษัทผมมีพนักงานอยู่สิบ สิบกว่าคน เวลาลูกน้องผมจะไปกู้ซื้อรถซื้อบ้านเนี่ยเขาจะมาดูงบการเงินของบริษัทด้วย นะอย่างคุณไปทำงานบริษัทที่มี คนงานสัก สามสิบถึงสี่สิบ คนนะจะขอกู้ซื้อบ้านกับเขาเนี่ย นอกจากสลิปเงินเดือนแล้วหนังสือรับรองเงินเดือนดูแล้วเนี่ยเขาจะเข้าไปดูงบการเงินของบริษัท ที่คนคนนี้ไปทำงานอยู่ด้วยนะถ้างบการเงินเละเทะเละเทะมากๆเนี่ย ก็กู้ไม่ผ่านนะหลายคนบอกเอ้ยแต่ว่าคนนี้เขามีสลิปเงินเดือนชัดเจนนะเงินเดือนเข้าทุกเดือนนะ แต่เขาดูที่นายจ้างด้วย นะครับถ้าบริษัทที่ไปกู้ ไม่เคยส่งงบอันนี้ยิ่งไม่ผ่านแน่นอนไม่ผ่านแน่นอนแต่ถ้าเกิดส่งงบกระท่อนกระแท่น ก็อาจจะไม่ผ่านแต่ถ้าส่งงบแบบมีกำไรนิดๆหน่อยๆอันนี้อาจจะพอเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การปล่อยกู้สำหรับรายย่อยเพื่อซื้อเพื่อซื้อบ้านเนี่ยนะครับธนาคารเนี่ยนะครับเขาดูที่รายได้ของบริษัทของคนกู้ด้วย นะ สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผู้ประกอบการนะครับ เริ่มไม่ขอรับการจัดสรรที่ดินแล้วนะลดการเปิดตัวโครงการอสังหาริมทรัพย์ใหม่ๆนะรวมถึงตอนนี้ developer รายใหญ่ๆบางรายถึงขั้นสร้างสร้างบ้านหลังเดียวขายนะหรือหมู่บ้านขนาดเล็กภายในตลาด จึงส่งผลให้กระทบต่อธุรกิจรับสร้างบ้านอีก เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีว่ามีหลายบริษัทตอนนี้ทำแค่ห้ายูนิตสิบยูนิตแต่ขายหลังนึงเป็นร้อยนะครับเดี๋ยวจะหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงแต่เอาเป็นว่าข่าวที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตอนนี้อสังหาเหนื่อยมากนะเหนื่อยมากเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าใครที่อยากจะทำอสังหานะครับตอนนี้เลิกล้มความคิด นั้นออกไปซะ นะครับ เลิกความคิดที่จะทำอสังหาออกไปซะนะครับคุณอย่าไปทำเลยเชื่อผมเหนื่อยนะครับแล้วเดี๋ยวก็คือถ้าเกิดเราเนี่ยมีธุรกิจอะไรของเราที่เราทำของเราอยู่แล้วเนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับคุณ อย่าไปเปลืองตัวนะอยู่เฉยๆอยากทำรอสถานการณ์ดีขึ้นดีกว่าไหมถ้าอยากทำก็รอสถานการณ์ดีขึ้นแต่ถ้าเอ่อ เรียกว่าใครไม่เชื่อผมก็ลองดูแล้วกันลองดูนะครับ ต้องบอกว่าลองไปทำดูแล้วกันถ้าไม่เชื่อ ผมพูดอย่างนี้แล้วกัน ก่อนจบคลิปเนี่ยผมบอกว่า อย่างนี้ฮะบริษัทผมเนี่ยนะครับบริษัทผมเป็นที่ปรึกษาการเงินนะครับเรามีบริการแก้หนี้ให้ <laughs> นะใครลองไปทำดูแล้วกันถ้าทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็ติดต่อมาได้นะฮะที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ LineID @antonio นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นตัววิ่งไว้ให้ถ้าไปทำแล้วเป็นหนี้เสียก็สนใจก็มาใช้บริการ Antonio ได้นะครับเรายินดีรับใช้นะฮะก็วันนี้ฝากเอาไว้แล้วกันนะก็หวังว่าใครที่ทำไปแล้วนะครับก็น่าจะหาทางเอาตัวรอดได้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันแต่ถ้าเกิดใครทำไปแล้ว คิดว่าเหนื่อยก็ติดต่อเราได้นะ Antonio ยินดีรับใช้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ